เริ่มแรกนะครับเราก็ใส่เบรดก่อนนะครับอย่าลืมนะครับวิธีการใส่เบรดจับที่สันเบรดนะครับยกขึ้นมาดึงเข้าหาตัวแค่นี้นะครับเราจะเย็บไก่ในส่วนนี้นะครับสมมุติว่าเราตัดหนังส่วนหนึ่งของไก่ออกไปปึ๊บนี่ไก่มีแผลแล้วนะครับตรงนี้นะครับเนื้อตรงนี้ เราต้องการจะเย็บแผล เนื้อบริเวณนี้นะครับสิ่งที่ต้องทำนะครับก็อันแรกจับเข็มแน่นอนเราต้องมีไหมมาเย็บแผลนะครับไหมเนี่ยปกติเขาจะออกมาจากซองนะครับจะออกมาจากซองแบบนี้นะครับ เราก็จับนะครับวิธีจับก็คือจับตรงนี้จะเห็นว่าลักษณะการจับเนี่ยแทบจะถูกบังคับอยู่แล้วว่าเราจะจับอยู่ตรงที่หนึ่งในสามด้านหลังนะครับหนึ่งในสามด้านหลังนะครับ หยิบออกมาแค่นี้ แล้วก็ดึง